สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี จากช่อง Sunisa สะไภ้ฝรั่งเศสทุกคนค่ะ วันนี้เป็นอีกวันที่แสงสดใสค่ะทุกคนสะใภ้ฝรั่งเศสจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน มาจัด แต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็เริ่มต่อต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ เทศกาลคริสต์มาสของเดือนธันวาใกล้เข้ามาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คือในฝรั่งเศสบ้านชนบทฝั่งที่นุชอยู่กำลังคึกคักที่ทุกคนกำลังเริ่มที่จะตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็แต่ละบ้านก็จะนำต้นคริสต์มาสหรือว่าประดับประดาไปด้วย สิ่งที่เกี่ยวกับคริสต์มาสค่ะทุกคนดูคึกคักมาก อากาศจะหนาวเย็นลงทุกวันนะคะทุกคน ยังไงก็หลายๆที่หลายๆทางที่ทุกคนอยู่ก็รักษาสุขภาพนะคะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้นุชก็มาจะพาเพื่อนๆมา จัดแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็ประดับประดาไฟเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนทำไม่มากเนาะทำเท่าที่ บ้านเราทำไหวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ การ จัดงานคริสต์มาสในต่างแดนของนุชค่ะทุกคนว่าทำอะไรบ้างกินอาหารแบบไหน แล้วนุชชอบไหมนุชมาอยู่ฝรั่งเศส เข้าปีที่สองแล้วค่ะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนก็น่าจะรู้กับคนที่ติดตามนุชมาตลอดเพราะว่านุชจะแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ในฝรั่งเศสบ้านชนบทตั้งแต่นุชมาอยู่ปีแรกจนณตอนนี้เข้าปีที่สองแล้วค่ะทุกคนหลายๆอย่างตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง บัตรอะไรของนุชก็จะได้ครบหมดแล้ว ปีนี้เป็นปีเข้าปีที่สองที่นุชได้มาจัดงานคริสต์มาสในต่างแดนค่ะทุกคน เดี๋ยวนุชจะมาเริ่มเล่าให้ทุกคนฟังเลยว่า สิ่งที่นุชเจอประสบการณ์ของนุชเองนะทุกคนเอ่อว่างานคริสต์มาสที่นี่เขาจัดยังไงแล้วเป็นแบบไหนหลายๆที่จัดแบบไหนหรือเป็นยังไงมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะทุกคนเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนุชได้นะแชร์ประสบการณ์กันว่าเป็นแบบไหนเหมือนกันไหมกินอาหารเหมือนกันไหมแล้วชอบที่ไทยหรือว่าชอบที่ต่างประเทศหรือต่างแดนที่เราอยู่มากกว่า ไปไปเริ่มกันเลยระหว่างที่ฟังนุชคุย แชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็ดูนุชจัดต้นคริสต์มาสไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อันนี้ก็เข้า จัดต้นคริสต์มาส ต่อชั้นที่สองแล้วค่ะระหว่างระหว่างต่อระหว่างจัดนี้ก็ จะตัด จัดแต่งกลิ่นไปเรื่อยๆค่ะทุกคนมามาฟังกันเลยเทศกาลคริสต์มาสนุชเชื่อว่าหลายๆพื้นที่ในยุโรปก็ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้มากก็จะคึกคักมากเลยและสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเราจะประดับต้นคริสต์มาส ทุกบ้านเห็นไฟแสงสีกันเกือบทุกบ้านนะทุกคนเนาะนุชเข้า ก็มาอยู่เข้าปีที่สองแล้วค่ะทุกคนหลายๆคนก็ติดตามนุชแล้วก็จะเห็นนุชต่อต้นคริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่สอง การจัดต้นคริสต์มาสของนุชนี่คือนุชก็จะจัดแบบนี้ทุกปีค่ะ ปีที่แล้วก็จัดแล้วนุชก็จะเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ถุงสีดำไว้เพื่อที่จะได้มาจัดอีกปี ถัดไปก็คือปีนี้และปีต่อๆไป เพราะว่านุชมาอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่แบบถาวรค่ะทุกคน นุชจัดแบบนี้ก็คือ จัดรองานเทศกาลคริสต์มาส เพราะว่าทำไมถึงรีบจัดเร็ว จริงๆก็ไม่เร็วเนาะ หลายๆบ้านก็เริ่มจัดกันเยอะแล้ว เพราะว่าหลังจากที่จัดประดับประดาตกแต่งไฟอะไรเสร็จแล้ว เราก็จะได้ไป จัดเตรียมเรื่องอาหารกันอีกสักคน มาพูดถึงเรื่องอาหาร วันคริสต์มาส ที่ฝรั่งเศสบ้านที่ฝั่งธนบทที่นุชอยู่นี้ อาหารการกินก็จะกินแบบเรียบๆง่ายๆค่ะ ไม่ได้ไปกินร้านอาหารหรือกินหรูอยู่แพงอะไร แล้วก็จะกินอยู่กับครอบครัว ครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะ อีกอย่างหนึ่งคืออีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ วันหยุดของฝรั่งเศสฝั่งที่นุชอยู่ พี่ยันจะหยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จนถึงเอ่อหลังปีใหม่เลยค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์เกือบ สาม อาทิตย์ค่ะพี่ยันจะหยุด แล้วการหยุดครั้งนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดกับปีที่แล้วก็คือ เรามีประสบการณ์กับปีที่แล้วแล้วเนาะ การหยุดหลายครั้ง มันก็ทำให้เราแบบ เหนื่อยนะทุกคน <laughs> ถ้าใครอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจะรู้ว่าเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลหลายๆเทศกาล แม่บ้านก็จะเหนื่อยที่สุดนะทุกคน ไหนจะทำกับข้าว ล้างถ้วยล้างชามอะไรอย่างเงี้ยทุกคน บ้านไหนมีเครื่องล้างจานก็โชคดีหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแอนดี้เนาะ
อันได้นี่โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
<laughs> ตอนนี้ก็คือต่อต้นคริสต์มาสเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อด้วย
อันได้นี่
อ่า ไฟนะทุกคนเนาะ อืม แอนดี้ถ้าช่วยงานได้ก็ดีนะ <laughs> อ่ะ ไปต่อไปต่อ แล้วทีเนี้ย มันจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาอีก หนูก็จะมาประดับประดาตรงนี้ก่อน ให้มัน ให้มันเสร็จไปทีละงานนะทุกคน ทำไมพี่ยันไม่มาช่วย พี่ยันทำงานกับทุกคน หนูก็จะอาศัยช่วงเวลาว่างช่วงนี้แหละค่ะทุกคน มาจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็ประดับไฟ ปีนี้นุชคิดว่านุชจะไม่จัดอะไรเยอะแยะในบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าประสบการณ์ปีที่แล้วก็คือ จัดเยอะก็เก็บเยอะเหนื่อยมากเลยทุกคน เออ มัน มัน มันจุกจิกค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่ต้นคริสต์มาสนะทุกคน มันก็จะมีเป็นประดับต้นคริสต์มาสอีกแล้วก็มีของขวัญอีกนะ หลังจากนี้คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหนูก็จะไปเตรียมของขวัญห่อของขวัญนะทุกคน เพราะว่าของขวัญนี่คือ เป็นการแลกของขวัญเทศกาลคริสต์มาสของ ของคนศาสนาคริสต์เนาะ ในไทยกับต่างประเทศแตกต่างกันยังไงสำหรับที่นุชเจอมานะทุกคน เท่าที่นุชเจอมาถ้าในไทยก็จะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นอกจากในเมืองใหญ่ๆเนาะ เขาจะมีตัดจัดต้นคริสต์มาสเช่นในกรุงเทพแล้วก็สุขุมวิทอะไรอย่างนี้เนาะ นุชก็จะได้ จับของขวัญ ของขวัญปีใหม่ ในไทยก็จะเป็นปีใหม่คริสต์มาสอะไรเงี้ย เขาก็จะจัดบ้างในช่วง ในช่วงคริสต์มาส และก็ปีใหม่เนาะ ถามว่าในในไทยกับที่ฝรั่งเศสอันไหนคึกคักกว่ากัน ในความรู้สึกของนุชนะคะ ที่ฝรั่งเศสก็จะคึกคักกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่ก็จะให้ความสำคัญกับเทศกาลคริสต์มาสเนาะ แล้วก็เทศกาลปีใหม่ แต่หลาย ๆ ที่ก็จะคึกคักเหมือนกันนะ เท่าที่นุชสังเกต ความคึกคักหรือว่าความความเย็นอากาศหนาวก็จะคล้าย ๆ กันนะทุกคน ทำให้เรารู้สึกว่าปีนี้กำลังจะหมดไปแล้ว ปีหน้าก็จะเริ่มสิ่งใหม่ ๆ เริ่มปีใหม่เดือนใหม่แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือเดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว หลาย ๆ คนก็กำลังจดใจจดใจจ่อกับเอ่อการเริ่มต้นปีใหม่เนาะ ไม่ว่าปีนี้เราจะเจอกับอะไรเนาะ เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี อย่าลืมขอบคุณตัวเราเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้นุชตลอดเลย ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีตอนนี้ค่ะ ทุกคนก็ยังมาส่งกำลังใจให้นุชเหมือนเดิม ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนค่ะที่ส่งกำลังใจให้กันตลอด นุชก็จะสู้ต่อไปในฝรั่งเศส หรือว่าอยู่ในต่างแดนแบบถาวรแบบนี้ต่อไปค่ะ ถามว่าจะได้กลับไทยไหม ก็รอดูปีหน้าค่ะทุกคน เพราะว่าปีนี้อีกเดือนเดียวก็หมดปีแล้วก็น่าจะไม่ได้กลับแล้วค่ะทุกคน กลับอีกทีก็ปีหน้าเนาะ เรามาพูดต่อเรื่องเอ่อการประดับประดา แล้วก็อาหารการกินเนาะ การประดับประดานุชก็จะตกแต่งไม่มากค่ะในบ้าน เพราะว่าการตอนเก็บก็จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ เราก็จะจัดเท่าที่เราจัดไหวจัดง่ายๆ ที่บ้านฝรั่งเศสฝั่งที่นุชอยู่ ฝั่งที่พี่ยันอยู่จะมีพี่น้องสองคนคือพี่ยันกับพี่สาวแล้วก็แม่นะ ตอนนี้ก็คือเขาอยู่กัน พอถึงเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะอยู่ใครอยู่มันค่ะทุกคน บ้านใครบ้านมัน เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็มีลูกมีหลานมาหากันค่ะทุกคน ก็เป็นวันรวมครอบครัววันรวมวันรวมญาติเนาะ เออ ส่วนแม่ก็คือเดี๋ยวรอดูว่าแม่จะไปกินงานกินข้าวงานคริสต์มาสบ้านพี่สาวหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม่ไม่ไปบ้านพี่สาวเราก็จะรับมาที่บ้านเราเนาะ เพราะว่าแม่อยู่คนเดียวทุกคน และส่วนเอ่องานปีใหม่เราจัดกันที่ไหน ปีใหม่ ปีนี้เรานัดกันจัดที่บ้านพี่สาวค่ะทุกคน เราก็จะไปรวมตัวกันที่บ้านพี่สาว ส่วนคริสต์มาสเราจะอยู่ที่บ้านของเราค่ะทุกคน เออ เนี่ยฝรั่งก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนการแลกของขวัญเขาจะเริ่มแลกของขวัญกันตั้งแต่วันคริสต์มาสค่ะทุกคน ส่วนอาหารการกินวันคริสต์มาสเราก็ปีที่แล้วเป็นประสบการณ์เนาะ นุชก็จะทำปีที่แล้วนุชก็จะทำเป็นอาหารไทยรวมกับอาหารฝรั่ง อาหารไทยนุชทำเอง ส่วนอาหารฝรั่งนุชก็จะเป็นให้พี่ยันทำเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะรวมอาหารไทยอาหารฝรั่งด้วยกัน การกินของที่ต่างประเทศนะทุกคน เริ่มกินอาหารกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนมื้อเที่ยงเนี่ยทุกคน และการกินของฝรั่งนะไม่เหมือนที่ไทยนะทุกคน ของไทยเราคืออาหารมารวมที่โต๊ะโต๊ะเดียว แล้วเครื่องดื่มอะไรก็ก็คือจะหยิบจะจับจะกินกันได้ก็คือ รวดเดียวจบนะทุกคน แต่ที่ฝรั่งเศสหรือว่าในต่างแดนเป็นเหมือนกันไหมมาแชร์กันได้นะทุกคนเขียนใต้คลิปดูได้เด้อ ที่นี่นะทุกคนจะมีตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อยนี่คือเป็นอาหารที่ จะเป็นพวกถั่วพวก เอ่อ พวก snack พวก เอ่อ ไส้กรอกพวกชีสอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ นุชอะอิ่มตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อยแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่าอาหารเรียกน้ำย่อยแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะทุกคน พออาหารเรียกน้ำย่อยเสร็จก็ไปเป็นอาหารจานหลักนะทุกคน อาหารจานหลักก็จะเป็นเมนูหนักๆหน่อยอย่างเช่น อ่า อย่างเช่นต้ม ต้มผัดแกงทอดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอาหาร อาหารจานหลักของที่นี่นะทุกคนนะ เออ แล้วพอไปเจออาหารจานหลักนุชก็เริ่มกินไม่ค่อยได้นะทุกคน แต่ฝรั่งเขากินได้เรื่อยๆนะทุกคน เขาก็กินไปคุยไปได้เรื่อยๆนะทุกคน <laughs> สำหรับนุชทุกคนไทยนุชกินตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อยก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคน พอมาเจออาหาร อ่า จานหลักเราก็กินได้ไม่เยอะเนาะทุกคน แต่ว่านุชมาอยู่ปีแรก นุชก็พูดกับพี่ยันว่า คือพูดให้สามีเราเข้าใจอ่ะ เราก็จะคุยแล้วไปต่อกันได้นะทุกคนเนาะ ว่าเราขอทานไม่เยอะ เพราะว่าฝรั่งเขากินเยอะจริงๆ ทำไมเขาถึง เอ่อ ได้อ้วนได้อวบอั่นกันทุกคน เพราะว่านี่แหละ เทศกาลทีเขากินกันเยอะ แล้วยิ่งหน้าหนาวเขาต้องต้องสะสมไขมันกันนะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน <laughs> อันนี้เรื่องจริงอะ ไปเรื่องอาหาร พออาหารจานหลักเสร็จแล้ว แล้วเขามีอาหาร อาหารหวานนะทุกคน โอ้ย ไม่กินก็ไม่ได้ มันเสียมารยาททุกคน <laughs> ต้องกินอาหารหวานค่ะ มีข้าวเราก็ต้องกินหวานทุกคน แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทุกมื้อนะทุกคน มื้อเที่ยงก็จะกินสาม สาม สาม สามชุด ตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อย อาหารหลัก อาหาร อาหารหวานเนี่ย หนึ่งชุดแล้ว แล้วก็มื้อเย็นก็จะกินแบบเนี้ยค่ะ รวบเป็นหนึ่งชุดแล้วกันเนาะ เรียกเป็นหนึ่งชุด แต่จะกินสามรอบทุกคนอย่างเงี้ย มื้อเย็นก็กินแบบนี้เหมือนกันทุกคน แล้วตอนเย็นในช่วงเทศกาลนะ ก็ฝรั่งเขาก็กินดื่มไปได้เรื่อยๆ นั่งคุยเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยมื้อ มื้อกลางคืนหรือว่ามื้อค่ำอ่ะ ก็จะกินดึกกันมากเลยนะทุกคน โห นุชนี่คือแบบ ถามว่าจะให้ผอมไหม ไม่ผอมนะทุกคน เพราะว่าการกินของฝรั่งคือกินได้เรื่อยๆ ยิ่งได้นั่งคุยกันนะ คุยกันไปเรื่อยๆ จริงๆค่ะทุกคน ส่วนเรื่องการกินอ่ะ นุชเชื่อว่าคนไทยหลายคนที่มาอยู่ต่างประเทศ ต้องคิดถึงอาหารไทยแน่นอน แน่นอนเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราเนาะ อาหารบ้านเรานี่คืออร่อยและกินง่ายแล้ว กินจานเดียวแล้วถามว่า อาหารไทยมีหลายอย่างบนโต๊ะก็จริง แต่เราก็ไม่ได้กินอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้นะทุกคน <laughs> ทางนี้กินเยอะ กิน กินเยอะกินจุแล้วกินแบบ อื้อหือ แต่ละมื้อนี่คือมีชีสนะทุกคน มีชีสมีขนมปัง โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดไทยเด้ ตรงนี้แหละทุกคน อืม แต่ว่าเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เขากำหนดให้เรามาทางนี้แล้วเนาะ เข้าเมืองตาหลิ่วเราต้องหลิ่วตาตามเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดมา เนี่ยแหละทุกคน การที่มาอยู่ฝรั่งเศสหรือว่ามาอยู่ยุโรปต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม ไม่ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมสาวไทยหลายๆคนถึงได้อวบ อวบ เวลาเจอกันน่ะ คนไทยชอบทักว่า อุ๊ย ทำไมอ้วนจัง ไปทำอะไรมา จะบอกว่า อ่า ฉันกินค่ะ ฉันไม่ได้ดม <laughs> อยากจะพูดคำนี้ทุกคน เออ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เราก็ต้อง กินอาหารการกินเหมือน เหมือนทางฝั่งสามีนะทุกคนเนาะ ยิ่งไปบ้านพี่สาวบ้านแม่อะไรเงี้ย เราต้องเข้าเมือง เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม อันนี้เรื่องจริงคำนี้นุชจะใช้ตลอดเลยนะทุกคน ยิ่งไปบ้านพี่สาวไปบ้านแม่เราต้องกินตามที่ฝรั่งเขากำหนดมานะทุกคน เออ นั่นแหละทุกคน นุชก็มาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆ เล่าเรื่องสนุกๆให้ทุกคนฟังกับการที่ประสบการณ์มาอยู่ในต่างแดนนี่เข้าปีที่สองแล้ว สิ่งที่ต้องปรับตัวเรื่องอาหารตามเทศกาลเนาะ เราต้องกินต้องสังสรรค์เนาะ แล้วสังสรรค์เขาก็สังสรรค์แบบกินได้เรื่อยๆเนาะ กินเยอะ กินจุด้วยทุกคน กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม <laughs> ของเราอ่ะอิ่มตั้งแต่ขนมปังหรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยแล้วทุกคน <laughs> อนุบอกว่าเทศกาลอ่ะปล่อยไปเลยเต็มคาราเบล เดี๋ยวค่อยไปลดทีหลังเนาะ มันเรื่องจริงนะทุกคน เออ นั่นแหละ ทุกคนเห็นในรูปไหม พอเล่าไปก็เพลินนะทุกคน ทุกคนเห็นในรูปในวิดีโอนี้ไหม นุชหาค้อนไม่เจอนะทุกคน นุชก็เอาสากมา มาตอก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  อันนี้คือมันเป็น มันเป็น อ่า ตะปูเนาะ ไม่เชิงเป็นตะปู เขาเรียกว่าอะไร ตัวเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวนุชจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะ เออ นั่นแหละทุกคน มันจะ มันจะใช้เกาะยึดผนังตรงนี้ได้ พอถึงเวลาที่เรา เอ่อ เสร็จเทศกาลทุกอย่างแล้วเราก็ เราก็เลิก เลิก เลิกใช้ เราก็ดึงออกมาเก็บไว้ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คุยไปคุยมาก็จัดไฟจัดต่อต้นคริสต์มาส มีไฟวิบวับวิบวับเลยทุกคน ใช้ได้รอด <laughs> รอดทุกคนรอด หลังจากนี้ก็จะไปตกแต่งต้นคริสต์มาสกับทุกคน ยังไม่จบ ทุกคนเห็นของที่นุชเทนี่ไหม ของที่นุชเทนี่ก็ของปีที่แล้วทุกคน มันก็เยอะนะทุกคน อันไหนที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ใช้ไปเถอะทุกคน เพราะว่ามันได้ใช้อยู่แล้ว อุปกรณ์คริสต์มาสอ่ะ เห็นหลายๆบ้านเขาก็ใช้อันเดิมๆกัน กันเยอะนะทุกคนเนี่ย ที่คาดผมอันนี้ก็คือได้ใช้ตลอดเลยนะทุกคน <laughs> เออ ก็เอามาใช้มาเล่นไป ปีนี้เล่นกับ แอนดี้ไปก่อน เออ แล้วก็เล่นกับพี่ยัน เทศกาลคริสต์มาสนี้คือเดี๋ยวลูกชายคนโตจะมาค่ะทุกคน ส่วนลูกชายคนเล็กคือหลายๆคนที่ติดตามนุชก็จะรู้ข่าวคราวเนาะว่าลูกชายคนเล็กหายไปไหนนะทุกคนเนาะ นุชก็ขอไม่ไม่พูดอะไรมากแล้วกันเนาะ อืม ไว้เอ่อเขากลับมาเราก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะทุกคนเนาะ เออ อันนี้ก็คือเริ่มจัดแต่งต้นคริสต์มาสแล้ว สุดท้ายก็คือมาเล่าประสบการณ์เทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลของฝรั่งเศสเนาะให้ทุกคนฟังว่านุชเข้ามาอยู่ที่ฝรั่งเศสเข้าปีที่สองแล้วก็จะจะเริ่มเข้าใจขึ้นยิ่งอยู่ต่างประเทศ ยิ่งอยู่นานยิ่งเข้าใจทุกคนเพราะว่าการที่เราอยู่อย่างเข้าใจเราจะไปต่อได้ถามว่ามีปัญหาไหมเวลามาอยู่เนี่ยมีปัญหากับสามีไหมอยู่ได้ไหมหรือยังไงอุปสรรคเยอะไหมเยอะทุกคนเยอะอุปสรรคเยอะมากสิ่งแรกที่เจอคือเรื่องภาษาเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่ภาษาบ้านเราเนาะบ้านเราใช้ภาษาไทยกันเนาะแล้วมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยมันก็นุชก็ไม่ได้มีเพื่อนคนไทยที่อยู่ใกล้กันเลยที่จะพอไปนั่งคุยภาษาไทยอะไรได้นอกจากเพื่อนใน YouTube เนาะมาแชร์ประสบการณ์กันก็มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังว่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเป็นยังไงแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหนกินอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็จะเห็นความเคลื่อนไหวที่นุชได้เอ่อส่งวิดีโอให้เพื่อนๆดูใน YouTube ตลอดเวลาเพื่อบันทึกชีวิตในต่างแดนของนุชเองและก็ประสบการณ์ที่นุชเจอมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะนุชก็จะบันทึกตรงนี้ไว้แล้วก็จะบันทึกได้ตลอดชีวิตของนุชเลยด้วยทุกวันนี้คือนุชก็เริ่มชินกับอากาศที่ฝรั่งเศสแล้วค่ะทุกคนถ้าหน้าหนาวเราก็ใส่หน้าหนาวเนาะปรับตัวเอาแต่ถ้าหน้าร้อนมันก็ร้อนจริงๆค่ะทุกคนร้อนมากร้อนกว่าบ้านเราอีกทุกคนร้อนที่นี่จะร้อนสี่สิบห้าองศาบางทีคือมันร้อนร้อนแบบแห้งๆค่ะทุกคนถามว่าหน้าหนาวกับหน้าร้อนในฝรั่งเศสนุชชอบอากาศแบบไหนมากกว่าถ้าเลือกได้นุชก็ชอบแบบอากาศกลางๆไม่ร้อนไม่หนาวมากแต่ถ้าที่ไทยเปรียบกับที่ไทยเราชินกับอากาศที่ไทยมากกว่าเพราะเราเกิดที่ไทยเนาะเติบโตที่ไทยเราชินกับหน้าร้อนที่ไทยมากกว่าอากาศหน้าร้อนที่ไทยจะเป็นอากาศแบบเหนียวเหนอะหนะทุกคนแต่ที่ฝรั่งเศสจะร้อนแบบร้อนแบบแห้งๆทุกคนแล้วก็ร้อนเวลาร้อนก็ร้อนมากๆส่วนการใช้เครื่องไฟฟ้าของที่เนี่ยถ้าหน้าร้อนเขาก็จะใช้พัดลมเหมือนกันนะทุกคนนะพัดลมบางบ้านก็จะเป็นแอร์แต่สำหรับนุชมีความรู้สึกที่มาอยู่แล้วแค่พัดลมนี่ก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนมากถ้ามันร้อนถึงขั้นสี่สิบห้าองศา ก็ร้อนมากจริงๆก็ต้องใช้เป็นแบบแบบพัดลมแบบแอร์นะทุกคนเนาะ ส่วนหน้าหนาวนี่คือที่ฝรั่งเศสหรือว่ายุโรปนุชเชื่อว่าหลายๆบ้านก็จะใช้ไฟไฟกันเยอะเหมือนกัน เพราะว่าหน้าหนาวนี่คือต้องเปิดเครื่องฮีตเตอร์ให้ความอุ่นในบ้านตลอดเวลา อย่างเห็นนุชใส่แบบนี้คือข้างนอกนี่เย็นฉ่ำเลยนะทุกคน เย็นเหมือนเราอยู่ เหมือนเราลองลองลองเราเราลองเทสเอาหน้าเราไปอังในตู้เย็นนะทุกคน นั่นแหละเป็นแบบนั้นเลย ยิ่งอากาศติดลบต่ำกว่า สิบ องศา ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาทุกคน พูดทีออกมาเป็นควันเหมือนเราเปิดช่องฟิตนะทุกคน ควันออกมาเลยนะทุกคนนะ นั่นแหละทุกคนเป็นแบบนั้นเลย ยิ่ง เอ่อ มีหิมะตกนะทุกคน โอ้โห ฉ่ำ ฉ่ำมากเลยทุกคน ปีนี้หิมะที่ฝรั่งเศสตอนนี้ก็คือ เดือนนี้เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ปีนี้ไม่มีหิมะเลยทุกคน มีอยู่นิดเดียวที่นุชถ่ายคลิปวิดีโอลงช็อตให้เพื่อนๆอยู่แค่นั้นเอง ส่วนปีที่แล้วคือเราเห็นหิมะเนอะเราก็ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆ ปีที่แล้วช่วงพฤศจิกาจะมีหิมะ ได้สัมผัสหิมะครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ปีนี้หิมะไม่เยอะค่ะทุกคนก็ไม่ได้ ลงเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามหิมะมากเท่าไหร่ ปีนี้หิมะตกนิดเดียวค่ะทุกคน เท่าที่ทุกคนเห็นในในช็อตนะคะทุกคน ส่วนปีหน้าก็รอดูเนาะว่าหิมะจะตกไหม ก็หวังว่าอากาศมันจะดีไม่ร้อนไม่หนาวมาก แล้วก็อยู่เราจะได้อยู่ได้ในต่างบ้านต่างเมืองเนาะ อยู่อย่างมีความสุข อยู่ยังไงให้มีความสุข อยู่แบบ ไม่ทุกข์ค่ะทุกคน ถ้านุชคิดว่า จะพูดว่ายังไงอะ นุชเชื่อว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะ ถ้าเราทำตัวให้มีความสุข หรือว่า ไม่แบกรับอะไรมากมาย เราก็มีความสุขนะทุกคน อีกมุมหนึ่งคือนุชก็พูดขอพูดว่าเออนุช ขอพูดคำว่าโชคดีแล้วกัน นุชก็โชคดีที่นุชไม่ได้มีภาระอะไรมากมายกับที่ไทย พ่อแม่ของนุชก็ไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว ก็ไม่ได้มีภาระที่ต้องส่งอะไรกลับบ้าน นอกจากความรับผิดชอบส่วนตัวนุช แล้วก็ความรับผิดชอบเอ่อ ค่าใช้จ่ายที่ไทยไม่มากค่ะทุกคน ส่วนเอ่อ เรื่องลูกเรื่อง ครอบครัวของนุชก็คือไม่ได้มีอะไรต้องรับผิดชอบมากมาย ส่วนในอนาคตนุชก็ไม่รู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายไหม นุชก็จะใช้ชีวิตอย่างมีสติในต่างแดนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ สิ่งที่นุช มีความสุขมากที่สุดก็คือ นุชดีใจที่ในได้มาเปิด YouTube เปิดช่องแชร์ประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนของ Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสเป็นชื่อช่องนุชเองเนาะทุกคน แล้วนุชก็ ลงวิถีชีวิตของนุชตั้งแต่ มาอยู่ปีแรกเลยค่ะทุกคน การที่นุชมาเปิด YouTube ทำให้นุชไม่เหงานะทุกคน นุชมีเพื่อน มีเพื่อนได้คุยเป็นภาษาไทยด้วยกัน ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ได้นำประสบการณ์ที่นุชทำก่อนที่จะมาอยู่ที่ฝรั่งเศสแบบถาวร มาแชร์ให้เพื่อนๆ และได้แชร์ประสบการณ์ที่อยู่ในฝรั่งเศส ที่นุชทำด้วยตัวเองมาแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเช่นกันเนาะ อันไหนที่นุชไม่ได้ทำเอง เช่น การการเดินเรื่องเอกสารวีซ่าในต่างแดน ส่วนใหญ่พี่ยันสามีนุชจะเป็นคนช่วยดูแลและรับผิดชอบทุกอย่างให้ค่ะทุกคน จุดนี้ก็ขอบคุณสามีค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนที่ส่งกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ส่วนการใช้ชีวิตในต่างแดน ปีนี้เป็นปีที่เข้าปีที่สอง เป็นปีที่นิดที่นุชรู้สึกว่านุชชินแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องชินแล้วเราต้องใช้ชีวิต ตลอดชีวิตค่ะในต่างแดน วันหนึ่งในอนาคตถ้าเกษียณนุชไม่รู้ว่าจะได้กลับไทยไปอยู่ถาวรไหม แต่ก็จะประคองชีวิตในต่างแดนให้ให้ให้อยู่ได้ ใช้ชีวิตในต่างแดนให้มีความสุข เหมือนกับที่หลายๆคนส่งกำลังใจมาให้นุชอยู่ในต่างแดนเนาะ ตอนนี้ในฝรั่งเศสบ้านชนบทก็หนาวเย็นลงทุกวัน และที่ไทยเราก็หนาวเย็นลงทุกวันเช่นกันค่ะ ได้ข่าวที่ไทยหลายๆเรื่องก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับนุชเองที่อยู่ในต่างบ้านต่างเมืองมาเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสเต็มตัว ขอบคุณทุกการรับชมและติดตาม ขอบคุณที่รับฟังนุชจนจบคลิปกับการแชร์ประสบการณ์นี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ